รีนับสิ
กะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบถุงพอดี
สองพันตัวนะคะ จิโป่มสองพันตัวเยอะมากค่ะทุกคนเอ้ยโผดโพ
อ่า จากมาจากมาแรกๆคือหนึ่งพันตู้ประมาณโดยประมาณตอนนี้ก็คือ ก็คือสองพันครับ
อืมสองพันตัวนะคะทุกคน
ใช่ครับ
วันนี้มาตลาดอีกแล้วค่ะทุกคน มายังอีกละสร้างมานี่
เอ่อเคินว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเด้อมื้อนี้ อันพอรวดแล้วเนาะครับผมได้ซื้ออ่าจิโป่มไป ก็ฝากเขาก็มีการว่า เอ้ยเขาอยากกินนำก็เลยได้มาอีกรอบนึงว่าจิโป่มเฮาสิหาได้บ่เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ
จักโตวันนี้ที่เขาฝากมา
เขาฝากคุณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณหนึ่งพันตัวนะคะทุกคน แต่ว่าหนูบ่ฮู้ว่า
ก็กลัวซะเลยซ้ำไป
แม่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
บ่ว่าสิได้ราคาใดหรืออัน ราคาใดและได้จักโตก็บ่รู้ตอนนี้เรากำลังสิเข้าตลาดครับนี่อยู่ตลาดด้านลานดอกจานอยู่ที่เขมราฐครับ
เนี่ยค่ะอยู่หม้องฟิวตลาดอยู่ทางพุ่นนะคะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปเบิ่งนะคะ
ไปเราสิพากันไปเบิ่ง ครับ
ไปเดินไปเลย
คือเราบ่ได้คิดว่าเอิ้นว่าคิดค่าหิ้วเขาฝากซื่อๆเรามาอยู่แล้ว
ราคานี้ก็คือราคานี้เลยนะคะทุกคนไม่ได้คิดค่าอื่นนะคะเพราะว่าเขามาอยู่แล้วเนาะ
ราคาใดราคานั้น
นะคะตลาดอยู่ทางด้านโน้นนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงบันเก่าบันเดิมเลยนะทุกคน ตะวันออกสุดแดนสยามนะคะเขมราฐเด้อจ้าอุบลราชธานี
สายยาของผมคือสอแสวง แสวงหาให้เขากิน
เดี๋ยวแต่สิไปสิมาเด้อค่ะทุกคน นี่
แสวงหา
ตอนนี้จะอยู่ทางผุ่นนะคะหมองตลาดเขาจะอยู่ทางผุ่นนะคะเดี๋ยวเขากำลังเริ่มเปิดเดี๋ยวต้องย่างไปเบิ่งเนาะย่างไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิมีอิหยังบ่นะคะเขากำลังเปิดเด้อ
ใช่ตลาดกำลังเริ่ม
เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศนะคะทุกคนผู้ใดเขาเอาจิโปมา ปูนเขาเอาจิโปมาเด้อค่ะ พี่น้องทางฝั่งลาวเด้อค่ะเพิ่นเอามาเห็นบ่เพิ่นจะเพิ่นจะถือถือถือพูนๆๆเป็นจุ่มๆอยู่พูนพูน
หามาแล้วแม่น ไปลงไปถ่ายไหมเดี๋ยวลงไปถ่าย เดี๋ยว เนี่ยเบิ่ง
เนี่ยค่ะสิ่งที่เราตามหา <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งจิโปมนะคะทุกคน จิโปมหลายแห้งไหมคะไปเอาจิโปมมาแล้วค่ะ
สวัสดีพอ
นี่
ว่า
ที่รอจิโปมหลายแห้งนะคะทุกคน
อ๋ออ๋อ
นี่เดี๋ยวขอเบิ่งในอยด้วยจ้ะ เนี่ยค่ะ
ครับ
ที่มีออเดอร์เหรอโอ้มีอันนั้นของเขาเหรอบ่ อ๋อพ่อตัวนี้ไงแห้งพ่อ
จักโตเนี่ยครับ
อ๋อพ่อลอยโตตลอดเศร้า เดี๋ยวไปอันนั้นเนาะ เพราะมื้อนี้เขาฝากมาอยู่หลายอยู่
โอ้โหเดี๋ยวก่อนครับ
หลายแห้งหลายแห้ง นี่บรรยากาศอยู่ตลาดเด้อค่ะทุกคนเดี๋ยวมากินกาแฟก่อนนะจ๊ะนี่ เพิ่นกำลังเพิ่นก็เปิดด้นแล้วล่ะค่ะทุกคนอาจจะเปิดตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเนาะเขาเริ่มมาตั้งตอนหนูมาฮอดนี่แปดแปดโมงแล้วค่ะ นี่บรรยากาศแม่ค่ะแม่ค้าก็ยังทยอยมาแล้วก็คนลาวเพิ่นกำลังเอาจิโป่มมานะคะทุกคนผุนจิโป่มมีทั้งผุนหลายแฮง
จิปุ่มมื้อนี้สิโตจักบาทครับ
จิโป่มนี่ต้องเบิ่งนะคะว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิได้จักบาทเนาะ
แล้วแต่มือได้น้อยได้หลายเหรอครับ อืม
แล้วแต่มื้อเพิ่นว่ามื้อน้อยมื้อหลาย
ขาดขาดการเด้คนอยู่ไกลเนาะขาดการหามขึ้นหลายแสดงว่าหลาย
บรรยากาศตลาดเด้อค่ะทุกคนเขากำลังเปิดนะจ๊ะมีหวายมีแม่เป่งนะคะ มีหนัง
อ่า แล้วผมถามหนังนี่ขายไหนครับแปดสิบอ๋อมัดละแปดสิบ
มัดละแปดสิบบาท
มัดใหญ่วะโอ้โหมัดใหญ่แปดสิบบาทส่วนนี้เดี๋ยวครับให้ผมถามนะครับเนี่ย
หวายมัดละร้อย
วัดละร้อยมัดละวะครับ
มัดละหนึ่งร้อย
มันจะ
หวายไว้เอาไปปอกเองนะคะทุกคน
เออไปปอกเอง
มันจะขมๆนะคะถ้าก็ไปต้มแล้วก็คือแกงคือหน่อไม้แหละมันแต่มันมีความขม
เหมือนน้องใหม่อ่ะ เดี๋ยว ใช่
แต่คนมักขมๆนะจ๊ะอุ้ยเห็ดเพราะคือเห็ดต้งฝนนี่ไหม
แม่นบ่วะ
อันนี้คือเห็ดต้งฝนนี่บ้านแถวนั้นเขาเอิ้นแม่นเห็ดไผ่นั่นแหละเห็ดต้งฝนแถวบ้านเมืองเลยเขาเอิ้นเห็ดต้งฝนเฮ้ย
อ๋อ อันเดียวกัน
แม่แม่นะเดี๋ยวไปต้มใส่มาม่ากันได้เด้มันคือเห็ดนางฟ้ามันไปต้มใส่มาม่า
อ๋อ เอออุ้ยบางบางบางไงพี่มี
เฮ้ยทุกคนเห็ดไผ่ เอออันนี้เนาะเคยเขาเคยกินแต่ก่อน
ใช่ แล้วกันเด้อครับเด้อเดี๋ยว
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศตลาดมื้อนี้นะคะมื้อนี้วันวันวันพุธเนาะ
ครับ มันที่อะไรวะ
มื้อนี้วันพุธเด้อค่ะทุกคนจำวันที่บ่ได้แต่ว่ามื้อนี้วันพุธ
อ๋อ หอย
วันนี้วันที่ยี่สิบสามจ้ะ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม
ไปยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสามบ่
อ่า
ไปยี่สิบสามจ้ะ
ยี่สิบสามเนาะ
แบบนี้ขายแบบไหนเนี่ย
ถุงละถุงละร้อยบ่
อ๋อ
หอย
ตอนนี้เขาเอิ้นหอยยังครับเนี่ย
อันนี้หอยเดือ อันนี้หอยหอม
หอยเดือ
อ๋อโอ้หอย
หอยเดือถุงละร้อยนะคะหอยหอมโลละร้อยแปดสิบแม่ค่ะแบบสีซื้อจักบาทเขาก็ซื้อสิเนาะ
ใช่เขา
ค่ะหนูมาหลายรอบเลยเนี่ยทุกคน
หูป่ะ อืม
อุ้ยอันนี้ปลาแบบสดแห้งสดสดเลยปลาในอ๋ออันนี้ปลาในมึงมันยังมันยังอันนี้อยู่เลย
ไปไหมค่ะ
เฮ้ย
หอยหอยหอย
<laughs> ครับคุณแม่
โอ้จิโปมกันหลายแห้งทุกคน
โอ้โหจิปมหลาย จิปมอยู่นี่อันนี้ขายอะไรครับมือนี่
ร้อยยี่สิบจ้า
ร้อยยี่สิบ
วันนี้รออยู่อุ้ยแล้วพี่ระวังตอด้วยน่ะแม่นู้นน่ะ
<laughs>
หยาดแห้งร้อยยี่สิบนะคะมันนี้จิโปมผุนหลายแห้ง
ครับ แล้วกบหน่อยเลยครับ
มีตอกบ
กบหน่อยถุงละร้อย
กบน้อยอุ้ยแม่ก็มีจิโปมมีตอนะคะทุกคน
นี่ครับด้วงอันนี้แม่
ดอกสาคู
สักคู
ปลาไหลปลาไหลขายจากบาทแม่สองร้อยสามสิบ
สอง หนึ่งโลใช่ไหมคุณแม่
อ๋อเป็นโล ยังไงถามอีตาบ่เธอซื้อมาให้อีตา
ครับคุณเขา
จ้าต่อสด
ต่อนี่ขายอย่างไรครับต่อ
ต่อสดๆเลย
โลละหกร้อย
โลละหกร้อยบาท อืม
เป็นเปียงกับขายกันปะ
ขายขายหน่อยๆก็ขายตามตามเฮาซื้อ
โอ้ขีดแล้ว
แก้แล้วก็มีค่ะกินได้ด้วย
อ๋อ
ตัวใหญ่ก็มี
อ๋อ
ต่อ
อันนี้ถุงละสองร้อย
ต่อไงต่อขุมหมด
แม่นแม่น
ต่อขุมได้ขายใหญ่ๆแบบ
อันนี้สามร้อยห้าสิบเยอะมากนะ
อู้ เยอะเยอะเยอะ
เมื่อนั้นเขาซื้อจักบาท
เขาซื้อมาเปียงนึงมือน่ะนะ
เขาซื้อมาเปียง
วันนั้นผมซื้อเปียงเดียวเอง
แต่ว่าแต่ว่าถ้าซื้อซื้อแบบนี้ก็ดีกว่ามันเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้มันจะเป็นตออันนี้ตอหั่งตอ
ต่อหน่อยต่อห้างอันนี้ต่อขุม
ตอนนี้ตอตอขุมตัวเขาใหญ่กว่าเยอะ
โอ้ตัวใหญ่แห้งพ่อยมื้อนี้แม่
กับทอนิ้วมืออ่ะ
แม่ นี่นี่
เอาคุณเบิ่งสิล่ะ
กินได้เลยค่ะ
เออพ่อสองร้อย
เออ
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนเข้าให้ผมถ่ายก่อน
หนองวัวก็มีนะคะเด้อหมูปลาก็มีเด้อจ้ะเด้อนี่แมง
ใช่ คร
แมงแคงแมงแคง
ับแล้วค่อยว่ากันครับ
ค่ะ หลายค่ะช่วงนี้ตอจิโปมหลายนะคะพี่
โอ้
หวายก็มีเด้
ไหวหัว
ไว้ป้าด้วยจ้า
หวาย
ย้ายไหวแบบนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ว่างละร้อยลูกหล่ะ
โอ้พวงละร้อย
พวงละร้อย
ร้อยเดียวนี่
บ่ให้หนูเบิ่งเลยนะยาย
เบิ่งรถ
เพราะว่าหนูส่วนมากเคยเห็นจะเป็นแบบต้นๆ
อันนั้นนั้นใบใบปลูกอันนี้ใบธรรมชาติ
อ๋อ
อ๋อ หวายธรรมศาสตร์อันนี้เพิ่นเพิ่นก็ขุดมาไปกินคล้ายๆเอาหน่อๆอ่อนๆมันเนาะเอาไปแกง
อ่า
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งพวงสามถุงอ่ะ
เออ
สามถุงร้อย
สามถุงหนึ่งร้อยจ้าแล้วก็จิโปมจิโปมอันนี้เขาย้ายจักบาท
ข้าวจ้าร้อย
ร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะพูดเพิ่นพากันแพ็กอยู่หลายแห้งทุก้คน
โอ ย ปมโคตรหลายเลย
ขาย ชั่ว
บ่หลายดอกลาบ่หลายบ่หลาย
อ่า
เก้าเองหลาย
หลายกว่านี้บ่
แม่นเดี๋ยวนี้มือนี่แหละมันบ่หลายฝนตก
บ่
อ๋อราคาขึ้นอยู่แต่ละมือกันมาแม่
ราคานี่แหละแต่มือบ่
เออร้อยเช้าจ้าปกติ
อ่า
อืม
แต่ละมือราคาพอเท่ากัน
นอกกันแล้วแต่มือหลายได้หลายได้หน่อย
ถ้าได้หลายกะ มันหลายหลายล่ะก็ขายเอาทุนมัน
อืม
แม่นขายเห็นพ่อได้ขายออกเนาะ
ครับ
โอ้ยพูดน้ำมันกับหลายทุกคนนะหนูมาเบิ่งก่อน บ่หอยกับหลายแฮง ให้เบิ่งนี่เด้อจ้าอุ้ยนี่ ค่ะเพิ่นกำลังนับนับเลยทุกคน จี้โปมแล้วก็นอกันแล้วก็นอหวายบักหอย
ไม่บักหอยมี
บักหอยหอมบักหอย
หอมหน่อย
หอยหอมนี่จังเรื่องมัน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 สิคือบักหอยจูบนี่แน่นว่า
แซ่บด้วยนี่ แต่บางนี่ผมพันได้ร้องไอ้เทืออยู่
บ่อันนี้หนูบ่กล้าลองหนูย้าน
เออแล้วก็
เนี่ยค่ะ
ของกินนะครับ
แต่ว่าอันนี้นั่นแม่หนูเอ้ยพวกอยู่บ้านนั่นแซ่บค่ะร้านหนูมักแฮงอันนี้ บักหอยหอมบรรยากาศตลาดของเยอะมากนะคะทุกคน
โอ้ย
อืมราคาก็ตามช่วงนะคะช่วงมีหน่อยมีหลายเนาะแต่ว่าช่วงนี้หลายค่ะหน่อหวายก็หลาย
อืม
นี่อันแบบนี้หนูก็ยังเคยกิน แล้วก็มีเห็ดเพิงเด้อเห็ดเพิงเห็ดปวกจ้า
โอ้โห
หาได้งาม
โอ้เห็ดเพิง
ครับ ต่อ
พี่เห็ดเพิงขายจังไหนจ๊ะ
ต่อมาเบิ่ง
ต่อเบิ่ง
อ๋อจานละร้อย
ต่อเบิ่งก็บ่ครับอุ้ยตัวนี้ต่อดิตัวนี้
จ้า
อันนี้ต่อหลุม
ใช่ต่อหลุม
โอ้ตอนหลุมมันใหญ่เนาะ ต่อหลุมอุ้ยตัวใหญ่จัง ไปหาคนกัน
ครับเดี๋ยวก่อนนะครับเด้อ
โอ้ยจิโป่มหลายแห้ง
โอ้จิโปมกระปูหน่อยมี
<laughs> กระปูน้อยซาวบาท
ปู
โอ้ยหน่อย
มีหอยจูบน้ำ หอย แล้วหอยนี่แหละครับ
หอยกระต่ายค่ะ
หอยกระต่ายรู้จะไหนครับ
โลละร้อยจ้า
อู้
โลละหนึ่งร้อยเออ
แพงจังเลยเว้ย ราคา
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าเขาจะเอาอันนี้เอาเพิ่มบ่
แต่ว่าเสียบชิบหาย
หวานเนาะ
ใช่ครับ
แหมแต่มันคือว่าละบาทเฮาเนอะมันบ่ค่อยมีแล้วเด้อ
มื้อนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ก็สิช่วงร้อยเศร้า
ร้อยยี่สิบอะไรวะ
มื้อนี้เขาให้มานำหาอยู่ค่ะ มื้อนั้นมื้อนั้นมาซื้อเนาะจนไปไปนั่งอยู่หาดบัดโง่มาเบิดแล้ว มื้อนั้นมาบ่บ่มาบ่ขอหลาย
เดี๋ยว
น้องจีโปมนะคะแล้วก็นี่นะจ้า
จะได้ซื้อซอยอยู่แล้วครับ
มีจีโปมทุกคนผลประกันนับอยู่ค่ะทุกคนเพิ่นนับเลขน่าจะนับหนึ่งถึงร้อยซุมื้อ
<laughs>
<laughs> หนึ่งถึงร้อยทุกวัน
แมงแคงก็มี
แมงแคง
หอยถุงจักบาทครับนี่ อืมถุงก็แปดสิบ
มีหอยจูบมานำ
มีหอยหอม
อันนี้แมงแคงนะคะ ทุกคน อืม นี่ค่ะเพิ่นก็จะแพ็คมาแบบนี้เด้ทุกคน นี่เพิ่นก็จะเอาอันนี้ใส่มาบ่ให้มันกัดกันนะคะทุกคน นี่
ไม่คือตกอ่ะ
เจ้านี้ว่างหันหนูก็มาซื้ออยู่แต่ว่าหนูได้ซื้อได้แค่ถุงเดียวแล้วมันเบิด
อืม
ลมพัดนะคะ บรรยากาศตลาดเด้อค่ะมื้อนี้ จิโปมหลายแห้ง สะออนจิโปมเพิ่นแห้ง เนี่ยค่ะแม่ค้ากำลังเปิดร้านนะคะกำลังจุกจิกจุกจิกกันอยู่นะคะทุกคน นี่ โอ้ยแบบว่า
<laughs> หายันว่าเป็นเหรอ
จิโปมนี่พร้อมหลายเลยค่ะ
จำให้ผมนะครับจักร้อยตัว ครับขอตัวใหญ่ๆเลยครับเราจะได้ซื้อแล้วอีกอยู่ แต่ว่าทายตัว ว่าเมียว่าโอ้โหไม่โคตรตัวใหญ่เลย
โอ้ยมื้อนั้นเฮามานั่นจนว่าเบิดเนาะมื้อนั้นเฮามาได้ได้ซื้อแค่ถุงเดียวไม่งั้นนั่นเหมาแปด
อืม เบิ่งได้ไหม
ได้เหมาแปดถุง
เฮ้ย
ฟันใหญ่มากค่ะจิโปม
ไงเนี่ย
นี่ ราคาวันนี้หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน นี่เพิ่นก็จะมาเพิ่นก็จะปกๆไว้แล้วเพิ่นก็จะเอาอันแบบสีเนาะปิดไว้
อ่า ครับ เอาใหญ่ๆแล้วครับ จะได้ซื้อน้ำหลายถุงอยู่
เนี่ยค่ะทางหน้าเพิ่นก็ใส่ถุงไว้นะคะทุกคน
จ้า
เพิ่นนับไว้แล้วก็มีเด้อค่ะตอนนี้แม่ค้าเพิ่นก็นับไว้ให้ลูกค้านี่ล่ะ เป็นมีกบมีหลาย
แม่ค้าแนะนำหนึ่งถึงร้อยเก่งยังไง นับทุกมือเนาะ
เดี๋ยวไปถามเพิ่นเด้อเพิ่นสิหลง งูตัวใหญ่แห้งมึงได้จับมึงนี่ทุกคน น้องจีโป่มนะจ๊ะ ว้าว ใหญ่มากใหญ่มาก
อู้ตัวนี้โคตรใหญ่เลยวะ
เออ
เฮ้ยเมย์ นี่มันตัวใหญ่จริงเลยเว้ย
เออ
โอ้
เฮ้ยให้เออ
เรื่องนี้ล่ะ
ตัวใหญ่
ต้นนิ้วเดียว
เออ
ป๊าด
พ่อแม่จีโป่ม
ทอนิ้วก้อยอยู่เนี่ย ไม่ธรรมดา ดูดูสิ
น่ะแสดงว่าอ้ายเพิ่นเอา เอาเพิ่มอีกเพิ่นเอาเป็นสามถุงเท่านั้น
อ๋อ
อืมโอนมาโหลดอ้ายเดี๋ยวข่อยสิมาเคลียร์ให้ทีหลังดอกยังหลายอยู่
อ่ะ
จิโป่มยังหลายนะคะทุกคนพี่น้องแถวบ้านหนูอยากได้กะ
เออ ตัวใหญ่แฮง
ทักมาเลย เยอะมากค่ะทุกคนเพิ่นก็นับใส่ถุงใส่ถุงไว้ให้ ว้าวว้าวเนี่ยค่ะแม่ค้าเพิ่นก็นับนะคะเพิ่นก็เอาใส่กระหือใส่จักหน่อย กระหือ
เออ
จะได้น่ารัก
แม่นค่ะแล้วก็อย่าให้มันกัดกันให้กัดหน่อยๆเด้อค่ะนี่
อืม
ซื้อได้เด้อ
ค่ะ นี่ค่ะของแม่ค้าเพิ่นสิอยู่แถวๆนี่ล่ะต้น นี่ล่ะใกล้ๆห้องน้ำนี่ค่ะ
อืม
แต่ก็มามาเช้าๆเด้อค่ะอย่าเพิ่งมาสวย
โอ้
บ่ค่ะขี้คร้านนับ
ผมอยากมันกัดมือครับ
มือนุ่ม
เออ
แม่น
กัดมือผมวันเจ็บเจ็บพอการเลยดิ
ก้อยเอาอันนั้นอีกจิล่ะ
อะ
เอาอีกเป็นสาม
สามถุง
ของเจนั่นสอง ของอ้ายนี่สาม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ล่ะ
หาถุงคือบ่เอาหาโลด
เดี๋ยวประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่มีไผว่าเลยเนาะ
เออโอเควาวาเองก็
นี่ค่ะแม่ค้าเพิ่นก็นับด้วยค่ะทุกคนนี่
เออ
นับแบบนี้เลยก็ได้หรือว่า สื่อตามที่เขานับไปเลยก็ได้แต่ว่าดูมาถ่ายคลิปซื่อๆค่ะพอได้นับนับ
อันนี้เอาสามถุงอันนี้เอาสองอ่ะ กระจายออกไป
ไหนพูดแล้วเล็กอ้าวหนีไปดิจิโป่มกับหนีแห้งตัวใหญ่ใหญ่
โอ้แลน
แต่ละหนูเห็นอยู่
แลนแลนเจ๋งยิบหมายเลย สุดยอดดีว่ะ
ขาดีดอง
โอ้โห เบิ่งที่ตัวหนึ่ง
อืม
โคตรใหญ่ จะปล่อยไป แม่ เปิด
เอาไปใส่ปลาไผ่วะเหรอ
เอาไปไปปลาไผ่บ้างเหรอ ปลาไผ่เฮาเหรอ
แต่ว่าอยู่แถวบ้านหนูก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันอาจจะบ่ได้หลายจังซี้นะมันต้องไปกลเอา
ถือว่าเต็มอยู่ปลาไผ่ห้องสนามมันไหวเหรอ อ่า
กลตามหูเอา นะคะเขาก็กำลังนับนับอยู่
พอเห็นไปบ่หูบ่หอดดีกันเนาะว่าจิว่า จะปล่อยให้ปลาไผ่
ไปนับหนึ่งถึงร้อยซุมื้อเดะนี่เพราะว่านับร้อยตัวนะจ๊ะ แต่ว่าตามจริงอะร้อยร้อยโตก็ขายค่ะจักโตก็ขาย
มันหลายอยู่ดิ ร้อยอ่ายี่สิบครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ขายให้แม่ค้าพร้อม
ขายเพิ่นน่ะ บ่หอยก็มีว่าซี้
หอยก็มีครับมื้อนี้รับบทบาท ขายให้แม่ค้าเพิ่น
<laughs> อยู่บ้านก็ขายของกันค่ะแต่ว่าบ่ได้ขายแบบนี้ <laughs> โอ้ยเบิ่งนี่ทุกคน นี่ โอ้เพิ่นใส่อันนี้นำเนาะมันก็บ่ได้มันบ่ค่อยได้กัดกันปานใด ให้มันได้
อืม
ให้มันได้อยู่
เอาเอาเขารถเปิดแอร์ให้อยู่พร้อมนี่
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่มีเอียนนำ
เปิดแอร์ไฟฟ้าให้อยู่พร้อมบ่มีตาย
ค่ะคนเริ่มทยอยมาแล้วค่ะทุกคน ค่อยเอิ้นลูกค้านี่ติล่ะมีจิโปม
ลูกค้าครับมีอยู่เลยครับเนี่ยบักหอย นี่บักหอยนี่แซ่บครับ
นี่หอยหอมนี่แซ่บ
เออหอยหอม เออ
แต่ว่ามันอ้วนเลยค่ะ
มันรสชาติผมมานะมันคือครับ
แม่ค่ะถุงละจักบาท
ถุงละร้อยห้าสิบโลนึงค่ะ
ร้อยห้าสิบครับแต่ว่าเปรียบเสมือนบักหอยจูบไง
โลละร้อยห้าสิบค่ะ มันอ้วนดีแหมมันอ้วนตุ๊ปุอยู่
อ้วนเต็ม ใช่
เศร้าร้อยเศร้าเลยแม่
จิโป่มร้อยยี่สิบนะจ๊ะ
อ้าว
ได้สามแล้วบ่
สิได้บ่
หึ
อย่ามันแบบว่า
เอาได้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 
โป่มร้อยยี่จ้าหมุนแม่ค้าก็งามงามนะคะนี่ทุกคน
อ่า
แม่ค้าโสดอยู่บ่แม่ค้า
ผัวติดโสดผัว
โอ้หัวติด
อ๋อแม่ค้าโสดโพสติด
ไหลดี
ผัวบ่ให้มีแฟนมันบ่ผัวบ่ให้มีแฟน
ไหลดีเออ
ผัวไม่ให้มีแฟนนะจ๊ะ
เออครับขอบคุณครับ
จะถ่าใจผอมกันก็เอ่ยมันกันได้พ่อ เนี่ยค่ะบรรยากาศจิโป่มนะคะทุกคน
เลือกเบิ่งได้ได้แม่
ตลาดจิโป่มเลย ของหลายหลาย
พุ่นแล้วครับคางพุ่นนี่ครับ
นี่เพื่อนบ้าน ทั้งพี่น้องของเรา
นะครับ
กบหน้าก็มีค่ะ
แล้วก็ หกสิบบาท
ตัวใหญ่ๆเลยได้แม่เต็มถุงเต็มถุงเลย
เดี๋ยวหาใบดีๆให้กัน
ร้อย
ตอนนี้ได้หาร้อยตัวเลยเด้อทุกคนเดี๋ยวไปนำหาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอานี่ของแม่เพิ่นก็ได้เอาพูละหน่อยละเล็ก
แน่นครับ ใช่ ในผมมา <laughs> ซื้อซอยเด้อ
ไป นี่มันซื้อเลย
ซื้อซอยอยู่ครับ
เอ้ยเอาคันอันนั้นของหนูเอาใส่อันนั้นได้บ่เอาใส่ใบใบมันนำเนี่ยได้บ่ค่อยจะเอา
อ่า
ใบมันสิอ่ำมันสิเป็นเหงื่อได้มันสิตายไว้
มันสิตายไวอยู่บ่
แม่นที่เขาบ่ใส่ใบนะมันเป็นเหงื่อ
เออเออกระซังบ่เป็นต้องไปเปิดแอร์ให้มันอยู่ดอกในรถกระซังมัน
บ่ อ่าไปยังครับรถผมมีแอร์
บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะว่าเป็นหยังดอก ค่อยจะเอาจักเท่าไหร่
แอร์ไฟฟ้าเปิดทิ้งไว้มัดมือเดียว
ค่อยจะเอาเท่าไหร่
ซอยถุงหนึ่งครับหรือกับซอยอีกถุงหนึ่งครับ
เอาเงินมาจ่ายเพิ่น
ร้อยร้อยยี่สิบแม่นบ่ครับ ฮะ ไอ้ร้อยสับอุ้ย
ลดก็หนีได้บ่หน่อยนึง
ผมซื้อฝากเขาครับผมไม่ได้คิดอย่างเลย
แม่นเขาเขาแบบว่ามื้อนั้นหนูมาแล้ววันนี้หนูก็ทายลงเขาก็อยาก่ได้
ใช่ ใช ก็
แม่นก็เลยว่าไผสิฝากก็ฝากกันหนูบ่ได้บวก
ใช่ครับ บ่ได้บวกครับ
แม่นเอาพอได้แบบว่าให้พี่น้องได้กินนำกัน
ผมไม่
เขาเห็นแล้วเขาสะออน
สองร้อยสี่สิบครับ
ตัวใหญ่มากนี่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะมาซื้อกับผู้สาวได้เด้อค่ะ
<laughs>
ค่ะ เหลืออีกแปดนะ
น่ะซื้อใหญ่เลย
จ้ามาซื้อซอยได้ไหมล่ะ
ซื้อซอยอยู่แล้วครับ
เออมาเอา
นี่หวายก็มี
ต่อครับยาย
จะเอากับพันนางนี่ เออ
เดี๋ยวมัก
คอยเอาจักอัน คอยเอาเอาเอาของยายจักอันสอง
เออ
ไปซื้อเท่าย่ายนะแม่ล่ะ
อันหนึ่งเอาคนละหนึ่งก็ได้เอา
ถ้ามันนึงมึงไงโตเนี่ยซื้อจนหมักลงหมักล่าอยู่น่ะ
ตัวของยาย
<laughs> ก็ซื้อเรื่อยๆครับซื้อให้เบิดเลย
ซื้อผู้ละหน่อยยาย
ใช
โอ้ยลูกเอ
่
พอเอาของยายจักอัน
้ย
เอาละสองกับยาย
จ้า
เฮ้ยคักเนี่ย
เออยายคุ้มได้ยาย
ยายดิ คุ้มแน่นอนขนาด
ยาย
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวนะ
คุ้มสื่อยายคุ้มสื่อ
ยายยันไม่มีผู้ชื่อได้
ตอนนี้
สองร้อยสี่สิบบ
ร้อย
จ้ายายยัน
าท
ครับ
ผู้ชื่อซอยแล้วขอบคุณนะล่ะเด้อ
จ้าจ้า
นี่ได้นั่งต่อนี่
ครับ
จ้า
ร้อยห้าสิบ
มันหมานได้ยายมันหมานเด้อ ค่ะซอยแม่เพิ่นคนละถุงนะคะทุกคน
เออ สื่อซอยราคา
เสื้อแม่ซอยแม่ค่ะคนละถุงสองถุงนะคะเด้อ
ครับ
ละยี่สิบบาท
นะครับ
ค่ะ มันหมานเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวหนูไปนับเบิ่งก่อนว่ามันพอเพิ่นหรือยัง
เดี๋ยวก่อนครับ
ค่ะ เอาไปโหลดก่อนไปโหลดก่อน
เฮ้ยจะได้คุณอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปนับเบิ่งก่อนแม่ว่าเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามมาว่าเอาเท่าใดเดี๋ยวหนูสิว่าหาจ้าจ้าจ้า นะคะทุกคน
ไอ้ร้าน ร้านนี้ร้านนั่น
เยอะมาก เดี๋ยวหนูเอาไปไว้รถก่อนไปนับเบิ่งก่อนนะคะทุกคนว่ามันหลายส่ำใดหรอเพราะว่าพี่เขาฝากมาด้วยจ้า
ก็จะ ใช่ใช่
โอ้ยกะสิโพดสิโพดเนาะ
ยังคนเหลวได้ดิ
เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนนะคะ ทุกคนจิโป่มเยอะมากเอาไปไว้ก่อนว่าพี่พี่พี่เขาทักมานั่นไผสิเอาอีหยังแหน่จังใดเด้อค่ะ
คือได้หน่อยได้หลายเขาบ่บ่ฮู้ว่าถุงใด
แม่นบ่แม่นน้อยๆได้หลายเขาเอิ้นว่า เขาก็นำร้อยโตเบิดนั่นล่ะ
จัก แต่ว่านับตรงบ่ตรงบ่ฮู้
แต่ว่ามันอาจจะมีแม่น
ผมก็บ่ได้นับเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็นับมาพร้อมแล้วเด้อค่ะ เห็นใจเพิ่นเนาะ
ใช่
ซื้อผู้ละ ซื้อร้านละหนึ่งถุงสองถุงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเห็นใจเพิ่นแม่ค้าเพิ่นก็ผู้งามงามแต่ว่าเพิ่นว่าผัวติดเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเอาไปไว้รถกันเด้อค่ะ เนี่ยค่ะเอาไว้ในรถเด้อค่ะ ทุกคน ไว้กับน้องโมนเอาเปิดแอร์ได้จ้าน้องโมนเขี่ยวกันเด้อแล้วก็วางเพิ่นนอนๆไว้
อุ้ยของก็จะเป็นหลาย
เอาหุ้มน่ะก็บ่ได้
<laughs> ผมก็บ่ได้เก็บ
นะคะของก็หลายเด้อค่ะเดี๋ยวเปิดแอร์เอาน้องโปมๆไว้ก่อนนับเบิ่งก่อนนะคะว่าได้หลายส่ำใด
งานครับเดี๋ยว
นับก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเคลียร์รถก่อนเด้อ
ขอดีของรถคันนี้คือมีแอร์ครับ เราเปิดแอร์ทิ้งไว้
นะคะเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วก็เอาโปมๆเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่นี่เอาฝาเปิด โอเคโอเคเดี๋ยวเอาน้องโป่มไว้นะคะทุกคน
ครับมีจักกะ
มีจักอันกับนี่นะคะเด้อ
เดี๋ยวค่อยนับกันด้วยแม่ว่ามีเท่าไหร่ สี่ถุง
ฮะ
สี่ถุงแล้ว
สี่
ห้าหกถุงอยู่นี่
หกบ่
อืม
โอเคโอเคหก
เฮ้ย เจ็ดถุง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบสองนั่นน่ะ
เจ็ดถุง
อ่าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์กันว่าไผเนี่ยเขาจะไปเขียนใส่กระดาษไว้ มันหลายแหงได้สิจำของเขาบ่ได้ฮะ
อ่า เจ็ดถุง ดูนี่เจ็ดถุง
เจ็ดเอ่ะ
ดูนี่เท่าไหร่
เจ็ด
ตัวนี้ห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองบ่
อืม
ถึงอยู่บ่ เอาโอเคค่ะเปิดแอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวหนูไปเคลียร์ก่อนนะคะทุกคนมาหลายบันไดเดี๋ยวห้องก็สิไปนำสื่อกับแม่ค้าอีกนะคะ ว่ามันเต็มออเดอร์เฮาหรือยังนะคะทุกคน
ตะลุยใหม่ก่อน
เข้าเหลือจักโต
ประมาณห้าร้อยตัว
ประประมาณห้าร้อยตัวนะคะ ทุกคนภารกิจเดี๋ยวไปให้ไปเบิ่งอยู่เขาอยู่แบบไหนหนูล็อกหรือยังยังค่ะล็อกอยู่เดี๋ยว
จ้า
หนูเอาน้องโป่มไว้ในนี้นะคะ ทุกคน
เปิด
ทุกคนเบอร์ เปิดแอร์ให้น้องโปมนะคะ ทุกคนนี่เปิดแอร์ให้น้องโปมนะคะ ให้เขาวันนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปเอาอีกห้าร้อยตัวนะคะเด้ออีกห้าร้อยตัวนะจ๊ะน้องโปมของเรา เขาสิแบ่งสื่อนะคะ ทุกคนร้านละถุงสองถุงสามถุงนะคะพี่เพราะว่าซอยๆกันกระจายไปนะคะ
หน่วยบักนี้ตัวนี้
นี่
เอิ้นหน่วยบักหยังบักกระเบา
สาระ บอก
หยังเอิ้นนก
เจ้าพ่อเจ้าถุงตัวนี้
ใช่ก็ซื้อสวยพูละถุง
อันนี้ใส่บ่นางหนู
ใช่ สิ
ไปไปเหลือกเอาทีละค่อยจะเหลือกเอาถุงไหนค่อยหา
ครับ
ได้เศร้าบาทค่ะ
อู้ตัวใหญ่ด้วยไม่เลือกตัวใหญ่ที่มีไหม
มันก็ใหญ่เท่าๆกัน
จ้าพอได้เศร้าบาทเขาบ่จัว
ใช่
เอาถุงหนึ่ง
เพราะว่ามันมีจานเดียวเขามีผักแถมให้อยู่
อืมแบ่งเช้าหมด
ผักอันที่เขาแกงใส่นี่แหละ
เดี๋ยวนะพ่อกับนี่ไปให้เพิ่นนั่นนี่กันเองให้เพิ่นทอดให้เฮาเลยเพิ่นแบ่งกัน
อ่ะทอนให้ผม สอง
แม่น
ตอนเช้าบาทครับ
เอาตัวใดเฮา เอาอยู่บ่
จ้า แบ่งซื้อผู้ละหน่อยเด้วยค่ะเพราะว่างบบ่หลาย
ร้อยหนึ่งบ่ส่วน
กระจายให้แม่ค่ะผู้ละหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ได้ครับ
เจ้าบาทหนู ร้อยยี่สิบ
แบ่ง
ต่อมันตายแล้วบ่น่ะ ย่างเด้ระวังเด้อ เอาถุงหนึ่งเอาถุงไหน
อ่ะครับตรงนี้ครับซื้อซอย
ถุงนี้ครับ
อ่าตัวนี้เอ้ยห้าร้อยมีอะไร
แบ่งห้าร้อยบ่ มีแบ่งห้าสิบอยู่ตัว
เฮ้ยแบ่งห้าสิบ
เออเอาแบ่งห้าสิบให้น้องแล้วก็พ่อก็เอาแบ่งเศร้าให้น้องเออก็ร้อยยี่สิบพอดี
เออเนาะ นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ น้องโป่มไป
เอาสามถุงบอก
หน่วยอ้วนมาก
เออ
ขอบคุณครับเอาจากถุงลูก
ครับ เอาถุงนึงนี่แหละซื้อซอยหมดแล้วหน่อยครับ
ครับผม
ใช่
หนึ่งถุงหนึ่งถุง
เออ แจ๊จีแล้วพ่อเอาบ่ลูก
อ่า
บอค่ะเพื่อนมากระโดดดึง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 อยู่เลย
เฮ้ยไปไกลไปไกลปลอดภัย
เออซื้อ
บอบอไกลเดี๋ยวค่ะอยู่แถวนี้แหละอยู่หอดไปศรีสะเกษไกลๆนี่
ไปไกลปลอดภัย
บ่เป็นหยังครับผมเปิดแอร์ใส่ไว้ให้มาเลยครับ
จ้า
<laughs> เปิดแอร์ไฟฟ้าเลยรถเลย
บอจะยาย กลางมันหลายบ่
แย่ให้มันเซ้ยเลยบ่
ใช่ครับ ว่ารถผมมันมีแอร์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่ง
อืม
จะเปิดทิ้งไว้หันแล้วครับเบิดมือเบิดเว้นอยู่หันละ
อ๋อจ้าจ้า
ทางอยู่ทางอยู่ทางนอนห้องแอร์เย็นสวยๆไป
อืม
เออนอนนอนห้องแอร์ครับ
ค่ะอุดหนุนแตงเล็กๆน้อยๆนะคะแม่เพิ่นบ่มีจิโปมก็เลยอุดหนุนแตง นะคะจิโปมจิรอเขาเอิ้นจิรอจิโปม
อ่าแล้วผมซื้อซอยถุงหนึ่งครับ
จักบาทของอ้ายร้อยยี่สิบหรือว่าร้อยสิบอยู่บ่ <laughs>
<laughs> เอาครับถุงหนึ่ง
มาถึงนึงค่ะ ซอยพุ่นละหน่อยค่ะอ้าย แมนเขาฝากซื้อมา
ซื้อครบวัตถุร้านแล้วล่ะ
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์มาเขาถือก่อน
นะครับ
วางลงก่อนก็ได้วางลงก่อนเออ จ่ายตังค์จ่ายตังค์
สีเกตครับ
อืมเพิ่นกำลังนับอยู่ค่ะตอนนี้ หลายแห้ง
ศรีสะเกษ
จิโปมจิโปม
แมนครับ
แมน
เดี๋ยวเอาไปสมัคร
เพิ่นฝากซื้อมาค่ะ
ฝากซื้อน้ำครับแล้วก็
โอ้ยตัวใหญ่ๆนะคะเพิ่นก็จะมานับ
พอเอาไปหมู่บ้านก่อนเขาอยากได้ก็เลย
ตัวไหนมันตายเพิ่นก็เอาออกจังซี่นะคะทุกคน
มีโอกาสได้บ้างนี่ก็มาซื้ออีกครับ
อืม
กะ
โอ้ยตัวอ้วนๆใหญ่ๆด้วยค่ะ มีทุกวันนะคะมีทุกวันมาเบิ่งได้เด้อค่ะมีหลายมีหน่อยก็มาได้เลย เนี่ยค่ะตลาดลานดอกจานเขมราฐนะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงพุ่นละหกเจ็ดโมงฮอดสี่โมงแลงนะคะน้องโป่มน้องโป่มเยอะมาก
ก็เหลืออยู่ร้านน่ะยังไม่ได้ซื้อ
นะคะ แมน เนี่ยค่ะ <laughs> เพิ่นไม่ได้ขายร้อยเศร้าค่ะเพิ่นขายร้อยยี่สิบบาท
ขายอะไร
ไปโอเค โอเคไหมเอาไหม
ไม่ขอเด็กตัวนี้
ถ้าไปซื้ออย่างอีก บอกให้พ่อเลยเด้ เรากินไปแล้วเนี่ยค่ะ
เฮ้ยลืมแล้ว
เราอันนี้อะไร
ไปซื้อซื้อหน่อหวายใหญ่เลยก็เลย
อ๋อน้องหวาย
เออ
เอาไปแกงเป็น
กินนะ
หัวใจ
มาซื้อน้ำไหมค่ะมันบอกมาซื้อน้ำไหมค่ะ
เออ แล้วเดี๋ยวกลับขายดี
จ้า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 
แล้วหลงคารมแล้วซื้ออีกก่อนนี้
บ่เร็วบ่ได้ลงนกลูก
เดี๋ยวมากอ่ะ
สามร้อยห้าสิบจ้าแม่ไม่โอนอยู่บอก
เมื่อมาถ่ายคลิปน้ำเล็กๆหน่อยครับแล้วก็มาธุระน้ำแล้วก็
โอเคค่ะโอเคค่ะค่ะเราก็มาเอาอีกนะคะตอนนี้ พอแล้วค่ะหน้าออเดอร์น่าจะหมดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นจะเอาอีกบ่
อ่ะนี่เด็ดลาดหนึ่ง
เดี๋ยวคอยซื้อไปเบิ่งเฟซ
โอ้เดี๋ยวค่อยครับ ซอยอยู่ครับถุงหนึ่ง
หนึ่งถุงมีเงินวะ
จ้ะ มี
มาหายเขาโอนไปได้ค่ะต่อ
เหรอ
หนูเห็นดากหนูก็หนูมันใหญ่เขาทุกคนหนูก็เลยซื้อ
แล้วเอา
คนละเล็กละน้อยนะคะหมองละถุงสองถุง
ต้องสามใบนี่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
พ่อค่ะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะ
พ่อละจ้า
ตัวใหญ่
เอาไปไหม ได้ไหม
เดี๋ยวเอาบ่
เดี๋ยวว่า
เราเบิ่งก่อนครับว่าอู้สวยเขา
อันนี้เขาฝากสื่อมานะคะ
ตัวใหญ่ๆนี่
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งก่อน
มันก็เลยใหญ่ๆใหญ่ๆร้อยโตมันบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
อืมตัวใหญ่อยู่อวดดีแล้วครับ
เพิ่นนับหนึ่งถึงร้อยซุมื้อ
เออ เอาครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ทางก่อนไปหอดรถ อ่ะครับแม่ โอ้เก็บไปไว้ครับ ร้อย <laughs>
ยี่สิบ
เอาไปก่อนร้อยหนึ่งครับแม่ อ้าวอร่อยยี่สิบเนาะครับเนาะ ขอบคุณเช่นกันครับ อ่ะสื่อวัสุราชนะครับที่นี่
จ้าจ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ซื้อหลานลาดถุงสองถุง
ครับ
จ้าพอได้ซอยกัน จ้านี่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไปไว้ที่รถก่อนนะคะทุกคน ภารกิจของเรานะจ๊ะทุกคนอ้าวนับเบิ้ง
วัน วันนี้ เดี๋ยวจัดเรียงก่อน
นี่ค่ะ ทุกคนเปิดแอร์ให้น้องอยู่นะคะ ให้น้อนน้อนโปม นี่เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ ทุกคนไปหอดลูกค้าเนาะไม่ลูกค้าดอกทางพี่น้อง
ญาติพี่น้องเพิ่นฝากซื้อ
นะคะพี่น้องมันฝากสื่ออ่ะ
น้ำกินผู้เดียวกินจะได้สิกินเบิด
อืม
อ่าผลงานกะ
อ่ะนับสินับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบถุงพอดี
สองพันตัวนะคะจิโป่มสองพันตัวเยอะมากค่ะทุกคนเอ้ยโผดโพ
อ่า จากมาจากมาแรกๆคือหนึ่งพันตู้ประมาณโดยประมาณตอนนี้ก็คือ ก็คือสองพันครับ
อืมสองพันตัวนะคะทุกคน
ใช่ครับ
น่าจะว่างอยู่ประมาณสามออเดอร์เนาะสำหรับเรา
เปิด
แต่ว่าก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะกระทักมาถามเรื่อยๆนะย่านแบบเพราะเขาสิเมื่อแล้วเขาสิโง่กลับไปแล้วนะคะ
คือ ใช่ เพื่อกลับ
ทุกคนนี่
ครับ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะคะออเดอร์ จิโป่มสองพันตัวตอนแรกว่าพันตัวตัวนี้มาเป็นสองพันตัวนะคะนี่ คักแน่แห้งเลยทุกคนพูนมาสั่น นี่ค่ะ นี่ฝากมาให้
ถ้ามาจะเอาหลายไข่ถุงเดียวกับพ่อ
เพิ่นเพิ่นส่งมาสอง
บอกเพิ่นส่งมา
เออเพิ่นบอกว่าให้เอาให้อิหยังก็เพิ่นอันนั้นฝากฝากอีกถุงหนึงเพิ่นให้เอาไปให้ อิหยังก็อากายถุงหนึงอะ
บอกเอาไปแล้วบอกอยู่นี่บอก
นากายน่ะบ่
เออ
นากายเขาจะหงน่ะบ่ต้องถามเขาจะหงน่ะบ่
เออเออเออเนี่ย
บ่เพิ่นมีอีกถุงหนึงอีกตั้งหนึง
บอกโอ้นี่เพิ่นให้แม่
แต่อันนี้แม่ก็ค่อยบี้ขี้แล้วแม่ก็ค่อยเก็บไว้
เออ เออ
ผมมาส่งค่ะลูกค้า
ค่ะ
อ้ายอ้ายเพิ่นซื้อไอ้เข่งเพิ่นบอกบ่
เพิ่นฮู้อยู่ เพิ่นบอกแล้ว
โอเค
นี่บอนี่บอตัวละร้อย ร้อยตัว
บ่ใช่ถุงละร้อยตัว เอาไปให้ยายแล้วแล้วสองร้อยเพิ่นเอาไปให้ฝากแม่เพิ่น
อืม อ๋อ
แม่แล้วนะคะ ลูกค้า <laughs> ป้าอ๋อสั่งสองถุง
บอก
แม่นเอ้า
แล้วจ่ายแล้วบอก
จ่ายเดี๋ยวเพิ่นสิจ่ายเองดอก โอเคค่ะ